AI for you by ครูแดงเสนอ AI ปัญญาประดิษฐ์สำหรับนักเรียนอนุบาล เรียบเรียงจากง่ายไปหายาก EP 6 หุ่นยนต์จำใบหน้าได้จริงไหม
ครอบครัวมิลเลอร์มาถึงทางเข้าสวนสนุก ใบหน้าของพวกเขาสว่างไสวด้วยความคาดหวัง โรบิน หุ่นยนต์รูปร่างเพรียวบาง ยืนพร้อมที่จะต้อนรับครอบครัวมิลเลอร์ โรบินทักทายครอบครัวมิลเลอร์ ยินดีต้อนรับสู่สวนสาธารณะ สแกนใบหน้าเพื่อทักทายแบบส่วนตัว โรบินยังคงทักทายต่อไปโดยกล่าวว่า ยินดีต้อนรับ จอร์จ แคโรล ลิลลี่ และทอม ขอให้สนุกกับการมาเที่ยวสวนสนุกนะครับ ครอบครัวมิลเลอร์ยิ้ม พร้อมเดินเข้าสวนสนุกและเริ่มต้นการผจญภัย แสงแดดสาดส่องลงมายัง Hall of Robots ขณะที่ครอบครัว จอร์จ แคโรล ลิลลี่ และทอม สำรวจความมหัศจรรย์ของเทคโนโลยีกับหุ่นยนต์นำทางโรบินของพวกเขา โรบินระบุอย่างมั่นใจว่า ฉันสามารถระบุบุคคลได้จากลักษณะใบหน้า แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในลักษณะภายนอกก็ตาม ลิลลี่ท้าทายอย่างเล่นๆว่า โอเค โรบิน ฉันยังจำฉันได้หรือเปล่า ถ้าฉันทำหน้าตลกๆ โรบินยืนยันว่า ยังคงเป็นลิลลี่ ยืนยัน 98% ตรงกัน แคโรลประหลาดใจ น่าทึ่งมากที่เทคโนโลยีก้าวหน้ามาไกลขนาดนี้ เมื่อออกมาจากร้านขายหน้ากาก ครอบครัวนี้ต้องเผชิญกับความสว่างจ้าของตอนกลางวัน ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการตกแต่งภายในที่มืดสลัว ตอนนี้ ลิลลี่สวมหน้ากากสีสันแปลกๆ แล้วท้าทายโรบิน
โอเคโรบิน ทดสอบครั้งสุดท้ายแล้วนะ จำฉันได้หรือเปล่า
โรบินไม่หวั่นไหว และประมวลผลภาพของลิลลี่ โดยมีแสงสั่นไหวในขณะที่คำนวณ โรบินตอบด้วยความแม่นยำที่คำนวณมาอย่างดี ใบหน้าถูกบดบังตัวตนไม่แน่นอน การจับคู่ที่เป็นไปได้ ลิลลี่ มิลเลอร์ ความน่าจะเป็น 60% ลิลลี่กดดันว่า
แล้วถ้าฉันใส่หน้ากากที่ดูสมจริงกว่านี้ล่ะ คุณจะยังจำฉันได้ไหม
หุ่นยนต์สามารถจำใบหน้าได้เนื่องจากมีเซ็นเซอร์ภาพที่ดวงตา แล้วนำภาพนั้นเก็บไว้ในหน่วยความจำ เมื่อพบใบหน้านั้นอีกจึงนำไปเปรียบเทียบกับภาพในหน่วยความจำแล้วจึงประมวลผล ทำให้หุ่นยนต์สามารถจดจำใบหน้าบุคคลนั้นได้ แม้จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย อย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปนะคะ
Thank you for watching. Excuse me.